เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทักทายกันก่อน สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจฉันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 
สวัสดี
แบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดี
ทุกทุก
คนแบบสากลแล้วก็แบบไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะคุณครูสามีกิจกรรมให้เด็กๆทำแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมที่คุณครูสาจะเตรียมมาให้เด็กๆวันนี้นะคะ เรามาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนนั่นก็คือเคลื่อนไหวตามสัญญาณ อ่ะนะคะ วันนี้คุณครูมี ทำมารีนใหม่เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปปลานะคะ เราจะใช้ทำมารีนนี้เคาะสัญญาณถ้าคุณครูสาเคาะ คือเคลื่อนไหวยังไงคะ ช้า เร็ว หยุดเยี่ยมมากอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆยืนขึ้นค่ะ ตามรองเท้า
ตามรองเท้าเท้าชิดกัน ไม่คุยกันทั้งหมดแถวตรง
สองมือเราชูตรงแล้วเอาลงมาเสมอกับบ่า ต่อไปย้ายมาข้างหน้าแล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรงทั้งหมด
แถวตรง
ให้เด็กๆหาพื้นที่ของตัวเองด้วยกันหมุนค่ะหาพื้นที่ อย่าให้ชนกันนะคะอย่าให้ชนกันห่างๆกันลูก หยุดแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวคุณครูสาให้เด็กๆแปลงร่างเป็น ช้าง ช้างแบบไหนช้างแบบไหนช้างร้องยังไง ร้องยังไงนะแป้งแป้งอ่ะพร้อมนะคะ ร้องไปด้วยแป้ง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  หยุดแล้ว เจ้าช้างตัวใหญ่ แปลงร่างเป็นกระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อยพร้อมหรือยังคะระวังด้วยนะคะกระต่ายเวลากระโดดนะคะ อย่าให้ชนกันเพราะ อ่า หยุดแล้วกระต่ายล้มก็มีไม่เป็นไรนะคะเราต้องระมัดระวัง อ่ะคราวนี้คำสั่งสุดท้ายให้กระต่ายกระโดดกลับไปที่หน้าของตัวเองค่ะ อ่ แล้วก็ตัวนั่งลง นั่งลงจงนั่งตัวตรงนั่งลงเถิดนะ เช้านี้อากาศหนาวเรามาบริหารสมองบริหารร่างกายแต่ก่อนที่จะบริหารร่างกายต้องปลุกสมองของเราให้ตื่นก่อนปลุกสมองยังไงคะทำยังไงดีคะ อ่ะแฟนที่คอร์สสมองก่อน สิบครั้งค่ะเบาๆหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นวดนิ้วมือ
อ่ะนวดยังไงก่อน
นวด
นวดขมับก่อนนะคะ หมุนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะทำไงอีกเคาะแล้วค่ะทำไงอีก
นวดต้น
ทำยังไงอีกนวดอะไรอ๋อนวดหู อ่ะทำเป็นสองนิ้วคุณกระต่ายเหมือนกันค่ะเป็นสองนิ้วหนีบที่หูของเราดึงลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะคราวนี้เด็กๆลองจับที่หน้าผากของเราหน้าผากของเราอุ่นหรือยัง
ควร
เออถ้าอ๋อถ้าร้อนแสดงว่าสมองกำลังทำงาน อุ่นๆเขาบอกว่าถ้าสมองของเราเริ่มทำงานมันจะอุ่นหรือร้อนนะคะ
ผมรู้แล้วครับ
งั้นแสดงว่าเด็กๆพร้อมแล้ว
ทุกคน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วแต่ผม พร้อมแล้วแต่ผมหรือยังคะ แต่ไหล่ ภูผาครับแต่เอว แต่ผม เอวผมไหล่เอวไหล่เอว
เอวอยู่นี่ค่ะ
อ่าเอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหนคะเอวอยู่ไหน
เอวอยู่นี่
อ่าเอวตรงนั้นนะคะ เราจะฝึกหายใจโดยที่เอามือมาวางที่ พุงของเราท้องของเรา หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ การฝึกหายใจแบบนี้ช่วยให้ปอดของเราขยายพร้อมที่จะออกกำลังกาย เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วยืนขึ้น เราจะทำท่าโยคะแรกของเราวันนี้อ่ะท่าแรกนะคะนี่มีชื่อว่าภูเขา อ่ะท่าภูเขาเอามือเหยียดตรง แนบกับพื้นแนบพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะนี่คือท่าภูเขานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี้เรียกว่าท่าอะไรนะคะ ภูเขา ท่าต่อไปท่าต้นหญ้าคล้ายๆภูเขาแล้ว เอียงไปทาง
ยาวจะ
ขวานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าอันนี้เรียกว่าท่า ต้นหญ้า
โอ้ย
ต่อไปท่าเอ็นไปข้างหลังคล้ายๆ ภูเขาอีกแล้วขึ้นมาอีก แต่เอ็นไปข้างหลังค่ะ เอ็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไป เมื่อมีต้นหญ้ามีภูเขามีเอ็นไปข้างหลังแล้ว เป็นท่าต้นไม้เด็กๆอยากทำท่าต้นไม้อ่ะพร้อมค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะลงต่อไป ท่าสุดท้ายท่าปลาดาว กางขาออกแล้วย่อลงไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ ขออาสาสมัครไหนใครจะมาทำท่าโยคะท่าอื่นที่ไม่ซ้ำกับคุณครูนะ โอ้ท่าสะพานโค้งท่านี้คุณครูทำด้วยไม่ได้ค่ะคุณครูเจ็บเอว หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะขออีกหนึ่งคนอ่ะครูผาครับ อ่ะครูผาก่อน อ่ะท่าอะไรลูก ท่าเครื่องบินอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ไม่ผ่านวันนี้นั่งลงพักผ่อนก่อนนั่งลงไปค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมยืดเส้นยืดสายออกกำลังแล้วนะคะเราต้อง กำหนดลมหายใจของเราเพื่อที่จะ ให้ร่างกายของเราสมดุลคำว่าสมดุลนั้นคือพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไป อ่ะให้เด็กๆนอนลงในท่าศพค่ะ เดี๋ยวคุณครูสาจะเปิดเพลงนะคะ อ่ะนอนลงไปค่ะท่าศพเป็นยังไงคะลูกให้เด็กๆนอน
อะไรก็
เหยียดขาลงไปเท้าชิดกัน นอนลงไปครับพี่ไททัน ท่านี้เราต้องกำหนดลมหายใจของเราเหมือนเดิมลูก หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบหลับตาด้วยลูก กิจกรรมนี้นะคะเราต้องฝึกทำทุกวันอย่างเช่นโยคะ โยคะช่วยให้เรา มีสมาธิ ได้ ฝึกหายใจ ได้ฝึก ยืดเหยียดร่างกาย ช่วยให้เราพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เป็นการออกกำลังกาย ที่ร่างกายทุกส่วน ได้ออก ได้ทำ หายใจให้สอดคล้องกับ การทำกิจกรรมของเรา อ่ะให้เด็กๆทุกคนค่อยๆลุกขึ้นมาค่ะ อ่าเป็นยังไงที่สบายมากเลยใช่ไหมลูก โอ้ยน้องภูมิบอกว่าสบายมากเลยอ่ะถ้าจะสบายอีกอ่ะนวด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 เพื่อเพิ่มพลังนวดให้พร้อมเพรียงกันหลั่นลันลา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 อ่ะทุบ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 เพื่อเพิ่มพลังทุบให้พร้อมเพรียงกันหลั่นลันลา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 อ่ะถ้าหายเมื่อยแล้วนั่งสมาธิเลย มือมือมือตบตบมือตบมือตบไหล่แต่สลับแต่สลับกันไป แต่สลับแต่สลับกันไปตบตักตบและตบมือตบมือมือกอดอกทำปากปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บเราจะมาสรุปกิจกรรมที่เราได้ทำไปเมื่อเช้านี้เมื่อสักครู่นี้เองนี่แหละกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะทำไมเราต้องทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะออกกำลังกาย
เรา เพราะว่ามันแข็งแรงค่ะ
เพราะจะทำให้แข็งแรง
สมองเติบโต
ทำให้สมองปลอดปลอดโปร่งสมองปลอดโปร่งเป็นยังไงคะ
สมองเติบโต
อ่าสมองเติบโตทำไมสมองถึงจะปลอดโปร่งทำไมสมองถึงจะเติบโตคะ
ออกกำลังกาย
เพราะว่าออกกำลังกายแล้วก็อะไรอีก
ฝึกลมหายใจ
ฝึกหายใจใช่ไหมคะแล้วเมื่อเช้าคุณครูพาทำกิจกรรมอะไรบ้างถ้าเด็กๆสมองปลอดโปร่งแล้วสมองเติบโตแล้วเด็กๆเรียนรู้แล้วว่าคุณครูพาทำอะไรเด็กๆจำได้ไหมคุณครูสาพาทำอะไรบ้าง
ครูสาพาออกกำลังกายแล้วก็เต้นแล้วก็
พาออกกำลังกาย
เต้น
เต้นทำท่า
เคลื่อนไหวและจังหวะ
อ่าทำตามสัญญาณใช่ไหมลูกเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งอะไรอีก
ฝึกลมหายใจ
ฝึกหายใจอะไรอีกคะฝึกทำท่าอะไรคะ
ทำท่าโยคะ
ทำท่าโยคะวันนี้โยคะท่าอะไรบ้างอ่ะดูที่ทบทวน
ปลา ภูเขา
ภูเขาอะไรอีก
เอต้นหญ้า
ต้นหญ้า
เอ็นไปข้างหลัง
ท่าอะไรอีกท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
ต้นต้นต้นไม้
ต้นไม้ท่าอะไรอีกย่อขาลง
ปลาดาว
อ่าท่าปลาดาวอ่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
มีประโยชน์โยคะก็เป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งเด็กๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยการที่ตัวเองเป็นยังไงคะฝึก
ไป
ฝึกทุกวันนะคะทั้งการออกกำลังกายและการฝึกลมหายใจนอกจากนี้เด็กๆสามารถนำกิจกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างไหมคะ
ใช้ประโยชน์ได้
เอาไปทำยังไงคะ
ไปสอนพ่อแม่พ่อ
สอนคุณพ่อคุณแม่สอนคนที่บ้านเยี่ยมมากตบมือให้น้องเพชรค่ะอ่าไปสอนคนที่บ้านทำทำไมถึงต้องสอนคนที่บ้านทำคะ
เพราะว่าเขายังไม่
เขาทำยังไม่เป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะแต่หนูเรียนแล้วหนูจะนำสิ่งที่หนูเรียนไป
บอกคุณพ่อคุณแม่
อ่าสอนคุณพ่อคุณแม่บอกคุณพ่อคุณแม่บอกคนที่บ้านให้รู้จักออกกำลังกายจะได้
แข็งแร
แข็งแรงแล้วต้องรู้จักฝึกอะไรคะ
ง ฝึกลมหายใจ
ลมหายใจเพื่อว่าปอดของเราจะได้แข็งแรงสมองก็จะได้ปลอดโปร่งพร้อมที่จะ
ทำกิจกรรมหรือเรียนหนังสือนะคะอ่ะสำหรับกิจกรรมเช้านี้เคลื่อนไหวและจังหวะเชิงโยคะของเราก็ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปสำหรับกิจกรรมนี้ขอบคุณนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ ไปพักดื่มน้ำดื่มนมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะอ่ะไปค่ะทุก
ท่าภูเขาค่ะ ท่าตัวอย่าง ท่าเอ ท่าปลาดาวค่ะ ท่าแมวค่ะ ท่าผีเสื้อค่ะ คิ้ว